ครับ
ครับสวัสดีครับผมพลตำรวจตรีชัดปัญการคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางคุณชาลี CEO ใหญ่ของทางบริษัทหลงไทยที่ได้ ให้นะครับตำรวจได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ การที่ตำรวจจะไปดูแลประชาชน ถ้าสุขภาพตนเองไม่ดีแล้ว คงจะดูแลประชาชนไม่ดีนัก ดังนั้นบริษัทหลงไทยหรือว่าทางคุณชาลี CEO ใหญ่ของบาโอจินะครับของหลงไทยได้มอบรองเท้ามาเนี่ยตั้งแต่สมัยผมเป็นผู้กำกับโพแก้วสัมพรานนะครับแล้วก็ผู้การศูนย์ฝึกอบรมกลางศาลายา วันนี้ได้มอบให้กับนะครับกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1นะครับให้กับตำรวจไซเบอร์ เพื่อไปให้ออกกำลังกายนะครับลดพุงออกกำลังกายให้แข็งแรงและดูแลประชาชน ก็เลยอยากขออนุญาตกราบขอบคุณ แล้วก็คุณชาลีมีอะไรกล่าวกับทางข้าราชการตำรวจของไซเบอร์หนะครับ
ครับที่ขอบคุณที่ ทาง ผู้การ ตั้งแต่ที่รู้จักผ่านมานะที่ช่วยเราเต็มที่เลยแถวที่ตั้งแต่เขามาที่
สอง
สามพันอยู่ แถวสามพันนะส่งสอบเลยทุกอย่างโอเค ดีมากเลยดีทุกอย่างแต่ก็หวังว่าที่ท่านผู้การเจอยู่ที่ไซเบอร์อยู่ก็จะได้ช่วยได้ประชาชน อีกเยอะอยู่โอ้เดี๋ยวนี้การโกงหรืออะไรอะไร
ออนไลน์เยอะ
ออนไลน์อ่ะถกโกงหรืออะไรประชาชนเยอะอยู่ เนี่ยในเมื่อกี้เห็นว่า ผู้การเจอยู่ก็ช่วยประชาชนเยอะที่กลับมาได้กลับมาเยอะอยู่ก็หวังว่าที่จะได้ช่วยประชาชนอยู่เขาก็ ที่ ดีใจมากๆเลยนะเขาที่ได้หวังว่า 这个นี่เนี่ยผู้การเจกับเราทางบริษัทบาโอจิจำกัดเขามีอะไร ร่วมกันช่วยชาวบ้านได้นะ ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ